อ่ะโอเคนะครับ กลับมาสู่ในช่วง talk ที่เป็นครึ่งหลังของ talk นะครับ ก็
ตอนนี้กลับมาที่จอพี่ยังครับ
แป๊บหนึ่งครับ ผมหยุดแชร์ของผมก่อนนะครับพี่เจมส์แชร์ต่อได้เลยครับ
ว่าโอเค
แชร์หน้าจอได้เลย
โอเค อ๋อต้องแชร์ไปที่เดสก์ท็อปที่เป็น full screen นะครับอ่ะอันนี้เราเห็นขยับอยู่ใช่ไหมครับ อย่างแป๊บนึงนะครับ
มันเห็น
อ่ะ
เป็นมุมมองของคนพูดด้วยครับ ทั้งหมดเลยมันไม่ได้เห็นแค่สไลด์
อ๋อโอเคโอเคได้ไม่เป็นไรครับอ๋อเดี๋ยวแสดงว่ามันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อาจจะต้อง ปิด present ไปก่อนแล้วก็ ให้มันกดแชร์อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอเค
โอเคครับ ได้ละ
โอเคครับ แล้วก็คราวนี้พี่ก็กดfull screen อีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่เลยครับ
ไม่โชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เห็นเปลี่ยนสไลด์อยู่นะครับ
ครับ
โอเคครับอ่ะโอเคอ่ะครับ ก็ อันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ เคสศึกษานะครับที่เราเอา concept ของ MD เมื่อกี้ไปใช้นะครับ เมื่อกี้พี่อาจ จะลืมตัวไปเล็กน้อยนะครับพ่นหลักการมาซะยาวยืดนะครับ แต่อันนี้คือส่วนที่เราได้ลองเอาไปใช้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ก็โจทย์ทางด้านวิศวกรรมโปรตีนนะครับที่เรากำลังทำอยู่ที่มจธนะครับ ก็ จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรากำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ มันคือ GH11 xylanase นะครับ xylanase นะครับ มันก็จะเป็นเอนไซม์จำพวกที่ว่านะครับเข้ามา <coughs> ย่อยนะครับตัวเฮมิเซลลูโลสนะครับ ก็ อันนี้นะครับเราขอพูดถึงโครงสร้าง คร่าวๆของ cell wall ในพืชก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่พี่ก็จะชอบมองว่าไอโครงสร้างของ cell wall เนี่ยนะครับ มันหน้าตาคล้ายๆกับอารมณ์ว่าเอากิ่งไม้มาผูกเชือกนะครับ แล้วเอากาวมาต่อกันนะครับ กลายเป็นลักษณะคล้ายๆกับแพแบบนี้นะครับ คือเซลลูโลสนะครับมันเป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะของไฟเบอร์แข็งๆนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับท่อนไม้ในรูปนะครับ เฮมิเซลลูโลสนะครับเป็นโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ
มีอะไร
ทำตัวเป็นเสมือนกับเชือกนะครับผูกเซลลูโลสเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีโพลิเมอร์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นโพลิเมอร์ที่ค่อนข้างจะมีความเหนียวมากก็คือลิกนินนะครับ ลิกนินก็จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกาวนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันของ GH11 xylanase นะครับ ก็คือ มันก็จะทำตัวเป็นคล้ายๆกรรไกรนะครับกรรไกรมาตัดตัว มาตัดตัวเชือกตรงนี้นะครับเพื่อที่เอนไซม์ตัวอื่นเช่นเซลลูเลสนะครับก็จะสามารถเข้าไปทำหน้าที่ของมันได้สะดวกยิ่งขึ้นในการที่จะย่อยตัวชีวมวลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิต แทบจะทุกอย่างนะครับมี xylanase หมดนะครับโดยเฉพาะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะต้องมีฟังก์ชันในการที่จะย่อยพืชนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ปกติแล้วเขาตรงนี้พี่อาจจะพูดไม่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ exact นะครับอาจต้องไปคุยกับนักไบโอเทคนะครับอันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าน่าจะมี นักไบโอเทคโนโลยีมาฟังนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะครับ ก็ <coughs> เราก็ได้นำเอนไซม์ตัวนี้นะครับไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมนะครับหลายส่วนเลยนะครับทั้ง ใน animal feedstock นะครับคือ เราเอาไปใช้เป็นอาหารเสริมให้กับ สัตว์เลี้ยงที่กินพืชด้วยนะครับเช่นอารมณ์ว่าหมูวัวหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพื่ออารมณ์มันจะเป็นคล้ายๆกับเรากินยาคูนะครับไปช่วยในการย่อยอาหารนะครับ แล้วก็ ใช้ xylanase นะครับในการใส่ในไวน์นะครับแล้วก็ทำให้ไวน์เนี่ยมันใสขึ้นเพราะว่ามันจะลงไปช่วยย่อยตัว pulp นะครับหรืออารมณ์ว่า เศษกากขององุ่นนะครับที่อยู่ในไวน์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายๆแอปพลิเคชันนะครับก็เป็นเอนไซม์ที่ค่อนข้างจะใช้เยอะในอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ <coughs> concept ของการทำ protein engineering นะครับตรงนี้ก็คือแนะนำ ว่านะครับ concept ของมันคือนะครับเรื่องของ วิวัฒนาการในเชิงโมเลกุลของสิ่งมีชีวิตพวก extremophile นะครับ ก็ <coughs> จากในรูปนะครับอันนี้เป็นทะเลสาบที่เยลโลสโตนสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นหนึ่งในโมเดลที่คนไปศึกษาทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพที่บริเวณนี้นะครับเพราะว่า ความน่าสนใจของสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ในเยลโลสโตนได้คือนะครับก็คือเราสนใจว่าเขาปรับตัวยังไงนะครับที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะที่โอ้โห ร้อนก็ร้อนนะครับแถม ในตัวบ่อในตัวน้ำพุร้อนตัวนี้นะครับก็ยังประกอบไปด้วยพวกกรดกำมะถันหรืออะไรพวกนี้นะครับคืออยู่ได้ยังไงนะครับทั้งร้อนและแถมทั้งเป็นกรดด้วยนะครับ แต่ว่าตามทฤษฎีของ natural selection เนี่ยนะครับ เราก็มักจะพบแบบผู้อยู่รอดเสมอนะครับใส่แว่น Thug Life คือทำตัวกลางทำตัวนักเลงอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราคิดง่ายๆว่านะครับสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้สิ่งมีชีวิตบางประเภทเนี่ยนะครับสามารถอยู่รอดได้นะครับ ภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ค่อนข้างจะ harsh นะครับ ก็คือนะครับเอนไซม์ในตัวเขานะครับก็จะต้องมีลักษณะที่เหมาะสมกับการอยู่รอดในสภาวะแวดล้อมนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแบคทีเรียทนร้อนเราคิดง่ายๆว่าเอนไซม์ก็ต้องทนร้อนด้วยนะครับ ซึ่ง จากแนวความคิดประมาณนี้นะครับมันก็นำไปสู่ศาสตร์ของ Protein Engineering นะครับแล้วก็ แล้วก็น่าจะเป็นไอเดีย base ในไอเดีย basic ที่ คนได้รางวัลโนเบลปี 2018 นะครับเขาได้คิดขึ้นมานะครับ ก็คือเทคนิคที่เรียกว่า directed evolution นะครับ ก็คือว่าเขาทำการจำลองการวิวัฒนาการในระดับโมเลกุลให้เกิดขึ้นในแลบเขา นะครับแล้วก็ทำให้ตัวโปรตีนหรือตัวเอนไซม์เนี่ยนะครับ มีคุณลักษณะมี character ที่เขาต้องการนะครับ โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอข้ามไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นนะครับ <coughs> ความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ค่อนข้างจะลึกนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างโปรตีนนะครับ อย่างตัวพี่เองที่พี่มีbackground เป็นฟิสิกส์มานะครับ พี่ก็ต้องมานั่งอ่านอะไรพวกนี้นะครับ โครงสร้างโปรตีนนั่งก็ต้องไปนั่งท่องนั่งไม่เชิงว่านั่งท่องนะครับ คือทำไปเยอะมันจำได้เองนะครับ นั่งดูกรดอะมิโนว่ากรดอะมิโนมันมี 20 ชนิดนะครับ แล้วกรดอะมิโนเนี่ยนะครับ มันมีทั้งชนิดที่
ร่างกาย
เป็นมีขั้วไม่มีขั้วนะครับ มีทั้งชนิดที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำ MD เนี่ย เราจะรู้ว่ากรดอะมิโนพวกอารมณ์พวกนี้นะครับ เวลามันมีอันตรกิริยาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แวนเดอร์วาลมันจะ dominate จำพวกหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกจำพวกหนึ่งนะครับ พวกแรงคูลอมมันจะ dominate อะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็จะมีกรดอะมิโนบางพวกที่ มีประจุบวก มีประจุลบนะครับกรดอะมิโนบางพวกที่แตกตัวได้นะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะกรดเบสที่ต่างกัน ก็จะมีอยู่ 3 ตัว
ส่วนใหญ่เวลาศึกษาในนี้เราเขามักจะเริ่มที่อะลานีนใช่ไหมครับ
ก็คืออะลานีนตรงนี้เขาใช้เป็นประมาณว่าสมมติ
เริ่มที่อะลานีนกัน
ถ้าเกิด
ผมเจอบ่อยมากเลยเวลาแบบ ทำ benchmark ทำอะไรอย่างเงี้ยต้องอะลานีน dipeptide ตลอด
อ๋อโอเคถ้าเกิดว่าในแง่ของพี่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดทำ protein engineer เราอยากรู้ว่าไอ้ส่วนไหนกรดอะมิโนตัวไหนที่มีบทบาทมากนะครับ เราก็ทำการ edit มันเปลี่ยนเป็นอะลานีนซะ คือถ้าสมมุติว่าไอ้บทบาทของตัวนั้นมันชัด พอเปลี่ยนเป็นอะลานีนแล้วคุณสมบัติตรงนั้นน่าจะหายไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อโอเคครับ
ไม่อะลานีนก็ไกลซีนเพราะ
อืมใช่
ว่า หมู่ฟังก์ชันของอะลานีนมันแค่ CH3 กับหมู่ฟังก์ชันของไกลซีนมันแค่ไฮโดรเจนตัวเดียวนะครับ
ครับ มันเล็กมันเล็ก
มันเล็กมากนะครับ ก็อารมณ์ตัดทิ้งนะครับ
มีแค่เอไมแล้วก็มีหมู่ R มายื่นมาหน่อยนึงแค่นี้
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่
โอเคครับ
ดังนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องไปนั่งดูว่าโอเค กรดอะมิโนมีกี่ชนิด อันนี้คือเรื่องของ primary structure นะครับ แล้วก็เรื่องของ secondary structure ก็คือว่า โครงสร้างโปรตีนถ้าเกิดมาดูเป็นส่วนๆนะครับ มันมีโครงสร้างอยู่กี่แบบ มันมีแบบอัลฟาแบบเบต้านะครับที่เป็นเกลียวที่เป็นแผ่น แล้วก็มีแบบ random coil นะครับ แล้วก็ไอโครงสร้างแบบที่เป็นเกลียวอัลฟาหรือแผ่นบีตาเนี่ยนะครับ มันก็จะเอามาประกอบกันนะครับ เป็นโครงสร้างอันดับ 3 หรือ tertiary structure ก็อันนี้ก็เป็นเอนไซม์1โมเลกุลนะครับ เอนไซม์1โมเลกุลสังเกตว่ามีทั้งอัลฟา มีทั้งเบต้าประกอบกันนะครับ แล้วก็มันก็จะมีลักษณะของ interaction network นะครับ เราก็จะมี pattern ของ interaction ระหว่างแต่ละส่วนของโปรตีนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เราทำงานด้วยกันกับนักทดลองกับแลบทดลองก็คือนะครับ เราทำ MD นะครับ เพื่อที่จะศึกษาคุณสมบัติของโปรตีนตัวนั้นนะครับ เราเหมือนกับว่าอารมณ์ว่าที่เคยคุยให้นัทฟังว่าเหมือนกับเราแกล้งโปรตีนเราไปบูลลี่โปรตีนนะฮะ ให้เราแกล้งโปรตีนเราบูลลี่โปรตีนคือเราเอามันจำลองในสภาวะที่ค่อนข้างจะ extreme ใน simulation เพราะว่าใน simulation เรามีอิสระในการที่เราจะกำหนดอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราจะกำหนดอุณหภูมิความดันหรืออะไรเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้โปรตีนตัวนั้นเนี่ยนะครับมัน expose จุดอ่อน ให้มันแสดงจุดอ่อนออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการวิเคราะห์จากจุดอ่อนตรงนั้น แล้วเราพยายามที่จะทำนายตัว mutant ที่เป็นไปได้ ว่าถ้าเราอยากจะปรับปรุงโปรตีนตัวนี้ให้ดีขึ้น เราควรจะ mutant แบบไหน เราควรจะสร้าง mutant แบบไหนนะครับ จากนั้นพอได้ไอเดียแล้วนะครับ ไปคุยกับทางแลบนะครับเขาก็จะเอาไปทำ site direct mutagenesis นะครับ ก็เริ่มจากการสร้างตัว DNA primer นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ใน PCR cloning นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอได้ sequence ของ DNA ใหม่มาแล้วก็ให้ไป express ในแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ทำการ express โปรตีนที่ mutate แล้วออกมา แล้วก็เอามาทดสอบ activity นะครับ เอาไปให้มันทำงานย่อยจริง ๆ แล้วก็วัดอัตราการย่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นั้นก็เป็นที่มาที่เราได้ทำงานแรกที่เราทำการศึกษาเกี่ยวกับ thermostability นะครับ เราก็ได้ลองสร้าง mutant ขึ้นมาหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็ทดสอบกับ MD โดยการที่พี่บูลลี่โปรตีนอย่างหนักมาก เอาไปใส่อุณหภูมิ 500K 500K ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันแบบนี้น้ำมันไม่เดือดกระจุยกระจายไปหมดแล้วเหรอนะครับ จริง ๆ แล้วน้ำมันเดือดแน่นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า time scale ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสั้นมาก มันสั้นแค่nanosec นะครับ น้ำไม่ทันเดือดอยู่แล้วนะครับ แต่เราสามารถที่จะศึกษาเหตุการณ์ที่เป็นเสมือนกับ heat fluctuation ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้น ๆ ได้นะครับ แล้วดูว่าไอ้ heat fluctuation ตรงนั้นมันส่งผลให้โครงสร้างโปรตีนเนี่ยเสียไปเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นอันนี้ที่พูดมาในเรื่องของ time scale หรืออะไรต่างๆนะครับ มันไม่ได้พูดมาเฉยๆนะครับ มันมีความสำคัญเวลาที่พี่จำเป็นต้องอธิบายให้ reviewer ฟังว่าทำไมคุณมีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องใช้ 500K นะครับ เหตุผลเพราะว่า Time scale ของ simulation กับ time scale กับของจริงเนี่ยมันต่างกัน เราจำเป็นจะต้องใช้อุณหภูมิที่มัน over เพื่อ accelerate time scale ของเหตุการณ์ของการ unfold ของโปรตีนให้มันเกิดเร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับ เราต้องอธิบายในเชิงนั้นให้ได้ แต่ว่าภายใต้สมมติฐานที่ว่าลักษณะในการคลายตัวของโปรตีนแบบนี้นะครับ ลักษณะในการ unfold หรือลักษณะของโปรตีนที่มันจะ expose จุดอ่อนของมันออกมานะครับ มันจะต้องมีลักษณะแบบเดิม เช่นสมมุติว่า ถ้าเกิดว่าโปรตีนบางตัวเนี่ยมันชอบ deform จาก N terminal เป็นต้นไป นะครับ จากต้นสายไปถึงปลายสายนะครับ ต่อให้เราใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ มันก็จะ unfold ในลักษณะเดิม อันนี้เราจะต้องเชื่อแบบนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะ สร้าง assumption ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้อุณหภูมิที่สูงแบบ over ได้นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ทำการจำลองตัว mutant ของเรานะครับ แล้วก็ ทำการ quantify หรือทำการวัด การ unfolding เท่าที่เราจะทำได้นะครับ <coughs> แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับ activity นะครับของ enzyme นะครับ สังเกตว่าเราวัดตัว activity นะครับจากการทดลองนะครับ แล้วเราพบว่ามันมี mutant ตัวหนึ่งที่ เราใส่ในน้ำเดือดนะครับ ใส่ในน้ำเดือด แต่มันสามารถที่จะอยู่ได้ตั้ง 3 นาที ต้มในน้ำเดือด 3 นาที เอากลับมายังทำงานได้ตั้ง 20%นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นนี่แค่นาทีเดียวก็กลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาโครงเราเหมือนกับเราทำ MD มันเหมือนกับว่าเราหาตัวแทนของโปรตีนที่อยู่ในหลอดทดลองอันนั้น หยิบตัวแทนมาหนึ่งโมเลกุลนะครับ แล้วเอามาทดสอบดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับ อัตราในการเพิ่มของ RMSD นะครับของ mutant นั้นนะครับ มันช้ากว่าตัวอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ไอ RMSD ตัวนี้ก็คือเป็นการที่เราเอาโครงสร้างที่เวลาใด ๆ นะครับ ไปเปรียบเทียบกับโครงสร้างที่เวลาตั้งต้นนะครับ ก็คือว่าโครงสร้างที่เวลาตั้งต้นนะครับ หน้าตามันจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็คือ มันเป็นโครงสร้างของโปรตีนที่มีความสมบูรณ์นะครับ Active Site ยังอยู่ดีนะครับ สามารถเกิดปฏิกิริยาบนตัวมันได้นะครับ แต่ว่า พอมันเกิดการ unfold แล้วนะครับ Active Site 2 อัน สีดำ2อันนะครับ กระจุยกระจายไปคนละทิศคนละทางนะครับ ปฏิกิริยาไม่เกิด นะครับ แล้วมันก็น่าจะส่งผลมาถึง activity ที่ drop ลงไป ประมาณนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็พบว่า mutant นี้เป็น mutant ที่ดีนะครับ แต่ว่าเราเอา mutant ดังกล่าวนะครับ มาวิเคราะห์ต่อ เอามาหาจุดอ่อนต่อนะครับ โดยการที่เราเอากราฟ RMSD เมื่อกี้นะครับ เอามาพลอตเป็นรายกรดอะมิโนเลยว่า นะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นเกิดจากกรดอะมิโนตัวไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง อารมณ์ว่าเป็น pathway ของการ unfold ขึ้นมาว่า อย่างในแบบนี้นะครับ มันก็บอกเราว่าเอ้ยมันเริ่ม unfold จาก ประมาณว่า A1 A2 ก่อนนะ A1 A2 อยู่แถวนี้ นะครับ A1 A2 อยู่แถวๆนี้นะครับแล้วจากนั้นนะครับมันเริ่มไป unfold ที่ C terminal C terminal อยู่ตรงตูดด้านหลังนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็เริ่มส่วนอื่นก็เริ่ม unfold ตามๆกันไปอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะลองมาโฟกัสตรงส่วนของ N terminal นะครับตรงส่วนประมาณว่า A1 B1 นะครับที่เรา annotate อยู่ในรูปนะครับ ว่ามันน่าจะเป็นจุดอ่อนนะครับ แล้วเราก็ลองทำการ mutate ในขั้นต่อไป เราก็ลองมาส่องดูว่าโครงสร้างแถวนั้นมันมีอะไรผิดหรือเปล่านะครับ แล้วเราพบว่านะครับ โครงสร้างโดยดั้งเดิมนะครับ มันมีตัว K40 หรือไลซีนที่ตำแหน่ง 40 นะครับ อยู่ในหมู่ของกรดอะมิโนที่มีความเป็น hydrophobic นะครับหรืออยู่ในหมู่ของกรดอะมิโนที่ไม่มีขั้วนะครับ แล้วก็แรงแวนเดอร์วาลส์มีบทบาทสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีตัวไลซีนที่มีประจุบวก แล้วมันไม่เข้าพวกอยู่นะครับ เราจัดการ edit โครงสร้างโดยการเอาตัวที่ไม่เข้าพวกออกไปนะครับ แล้วใส่ลิวซีน L40 ที่ เป็น hydrophobic เหมือนกันเข้าไปแทนนะครับ แล้วหวังว่านะครับมันจะเกิดลักษณะของคลัสเตอร์ของ hydrophobic ขึ้นนะครับ แล้วทำให้โครงสร้างตรงนั้นมันแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการปิดจุดอ่อนที่เราเจอมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ลองสร้าง mutant ขึ้นมาลองสร้าง combination ของ mutant ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัว mutant ทางด้านขวานะครับที่เป็น C100 กับ C147 นะครับ เป็นตัวที่เราทำมาในงานก่อนหน้านะครับ ที่เราพบว่ามันทนร้อนได้โคตรๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราจะมีจุดที่เราทำ site direct mutation อยู่ 2 จุด คือ 1 คือ 100 147 แล้วก็ 40 นะครับ แล้วก็เราก็จะลองมาทดลองแบบว่าตอนแรกเราไม่ mutate ตรงไหนเลยนะครับ เรา mutate แค่ส่วน 40 นะครับ แล้วก็เราไป mutate ที่ตำแหน่ง100นะครับ แล้วก็ จะมีอีกอันหนึ่งที่เราลองทำ mutant เราลองทำ mutation ทั้ง 2 จุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองทำการจำลองนะครับ แล้วผลก็ปรากฏว่านะครับ เมื่อเราไปเปรียบเทียบผลการจำลองนะครับ กับในส่วนของ activity นะครับ เราพบว่า มันกลายเป็นว่านะครับ พอเราไปทำการ mutate ที่ตำแหน่ง 40 ที่ตอนแรกเราพยายาม identify ว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ แล้วเราพยายามไปแก้นะครับ ปรากฏว่าครับ activity ห่วยลงซะอย่างนั้นนะครับ เราก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้เหตุผลว่ามันคืออะไรนะครับ แต่สิ่งที่เราพบในช็อตต่อไปคือนะครับ ถ้าเกิดว่า เราทำการ mutate ที่ตำแหน่ง 40 กับ mutate ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้มันทำงานร่วมกันนะครับ กลายเป็นว่า activity มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับกลายเป็นว่ามันต้องทำงานด้วยกันนะครับ มันถึงจะทำให้ activity มันสูงขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยพยายามที่จะใช้ ผลจากการจำลองนะครับ ในการอธิบายว่าไอสองตัวนี้มันมาได้ยังไงนะครับ เราก็มาทำการวิเคราะห์โครงสร้างกันต่อนะครับ วิเคราะห์จาก fluctuation หรือความผันผวนหรือการแกว่งของโครงสร้างณขณะนั้นๆนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่านะครับ สิ่งที่เราพบที่สำคัญสำคัญก็คือว่านะครับ ใน <coughs> การไปทำ mutation นะครับสังเกตว่านะครับสีแดงนะครับ สีแดงที่เราทำขึ้นมาเนี่ย สีแดงคือส่วนที่เราไป edit โครงสร้างหรือส่วนที่เราไปทำ mutation นะครับ มันส่งผลให้นะครับไอ โครงสร้างของโปรตีนมันมีการเปลี่ยนไป คือมันมีโดเมนบางโดเมนที่เกิดการ tilt หรือการบิดนะครับที่เรียกว่าเป็น tilting นะครับ คือการบิดขึ้นมานะครับ เช่นว่าเราทำ mutation ที่จุดสีแดงด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ มันส่งผลทำให้ เกิดแรงบางอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ยัง identify ไม่ได้100%ว่ามันคือแรงอะไร แต่มันเป็นแรงบางอย่างที่ทำให้โครงสร้างโปรตีนมีการบิดแบบตามเข็มนาฬิกา นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ การทำ mutation ทางด้านขวานะครับ ที่ตำแหน่งเดิมที่เราเคยทำมานะครับ มันทำให้โปรตีนโครงสร้างโปรตีนมีการบิดแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ แต่ว่าการทำ mutation ทั้งสองจุดนะครับ มันทำให้การบิดที่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาทางฟิสิกส์เนี่ยก็เรียกว่า torque นะครับ มันทำให้ torque ทั้งด้านทวนเข็มและตามเข็มเนี่ยมันเกิดสมดุลขึ้นมา แล้วมันทำให้แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ speculate นะครับ เราก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นนกลไกที่ทำให้ โครงสร้างของโปรตีนตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำงานในฐานะเอนไซม์ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุด นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราคิดมาแล้วเราเขียนไปคิดมาเขียนไปแล้วโอเค reviewer ซื้อนะครับ ตีพิมพ์จบนะครับ ถ้า reviewer ซื้อไม่ซื้อพี่ก็จบเหมือนกันนะครับอุตส่าห์ทำมาตั้งนานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของ detail ในการที่เราวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะยืนยันผลของเราเมื่อสักครู่นะครับ เรา ก็มีการคำนวณในส่วนของ พลังงานศักย์หรือ interaction นะครับในแต่ละส่วนนะครับ ตรงนี้เป็น detail อาจจะขอ detail มากเกินไปอาจจะขอข้ามไปนะครับ แต่อารมณ์มันจะเป็นประมาณว่าอย่างนั้นนะครับ เรา edit โครงสร้างโปรตีนนะครับ แล้วเราพยายามที่จะหา คำอธิบายนะครับ เพื่อที่จะมายืนยันว่านะครับ การจำลองกับทฤษฎีกับการจำลองกับการทดลองนะครับ มันเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ครับ อืม
จริงๆแล้วนี้เดี๋ยวเราจะมี demo ให้ดูแบบสั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ talk นะครับเราก็จะมี demo เกี่ยวกับโควิดนะครับโคโรนาไวรัส
อืม
ครับ
ครับ
มีใครมีคำถามไหมครับสำหรับ talk ที่เพิ่งจบไปนะครับ มีคำถามพิมพ์ถามได้เลยนะครับ คนกันเอง
คนกันเอง
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องสอนเป็นแบบออนไลน์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ออนไลน์หมดเลยครับใช่ฮะ
ใช้อะไรใช้โปรแกรมอะไรครับ
ซูมนี่แหละครับ แต่ว่า
คือ ที่มหาลัยซื้อไว้ใช่ไหม
หลักๆที่พี่ใช้ก็ ใช่ครับใช่ครับ ที่พี่ใช้ก็จะพี่ก็จะเสียบหน้าจอ iPad แล้วก็เขียนคือแชร์หน้าจอ iPad เลยแล้วก็เขียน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 
มันง่ายสุดแล้วคือผมมองว่าฟังก์ชันมันเหมือนกับไอตัว UI มันนะครับมันออกแบบมันดีไซน์มาดีมากเลย
ใช่ใช่รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่าอันอื่น
ใช้ง่ายครับ เร็วด้วยเบาด้วย
อืมใช่ เขาน่าจะแก้ปัญหาตัวนั้นได้แล้วเนาะ
เรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่พี่ว่าก็ข้อมูลเราเอาได้ก็เอาไปเถอะ <laughs> เราไม่มีอะไรเป็นความลับอยู่แล้ว
เอาไปเลย
อย่างที่
แต่
พี่สอนพี่ก็ไม่มีอะไรเป็นความลับนะ เออ เอาไปดิเทอร์โมไดนามิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หัวตาย
ส่งเมลกลับมาได้
คือเทอร์โมไดนามิกก็ตัวมันเองก็ยากอยู่แล้วครับยิ่งสอนออนไลน์ไม่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเราสอนไปเรากด record ไปด้วยนะครับถึงเวลาก็อัพ ให้น้องๆกลับไปดูทีหลัง
แล้วเวลา จะคุยงานกับ ลูกศิษย์ในแลบเนี่ยครับก็คือต้องซูมเลยใช่ไหมครับคือคุย
ก็
meeting ออนไลน์
พี่ใช้ Zoom กับใช้ TeamViewer เพราะว่า TeamViewer นี้มันจะง่ายในแง่ที่ว่าพี่สามารถลงไปนั่งเล่นกับคอมเขาได้ด้วย
อ๋อ คือ TeamViewer คือรีโมทเข้าไปที่คอมเลย
รีโมทเข้าไปที่คอมของลูกศิษย์เลยพี่ให้เด็กในทีมทุกคนลง TeamViewer เพื่อที่พี่จะได้แฮ็กเข้าหน้าจอเขาทุกคนได้ <laughs> ไม่แต่ก็ไม่ได้ตลอดเวลาคือเฉพาะเวลาที่เรา meeting แล้วก็เขาต้องการความช่วยเหลือเราก็จะสาธิตให้ดูนะครับว่า
อ๋อแต่ไม่ใช่คือหมายความว่าแบบไปจู่โจมกันทันหัน
เอาไม่มีบอกต้องบอกก่อน
<laughs> โอเคครับ
แต่ตอนนี้ก็คืออารมณ์ว่าที่แลบนะครับคอมที่ตั้งอยู่ที่แลบเนี่ย
แล้ว
ก็เด็กๆที่แลบเขาก็มากันไม่ได้เลยเขาก็ TeamViewer มาทำงานพี่กลับไปที่แลบกลับไปเช็คดูนู่นนี่นั่นนะครับก็ เห็นเหมือนเห็นผีครับเห็นเครื่องคอมทำงานด้วยตัวมันเอง
อ๋อ
เสมือนว่ามีวิญญาณของลูกศิษย์ป.เอกคนนี้กับคนนี้มานั่งทำงานอยู่อะไรเงี้ย
ก็ อ่า
ครับ
โอเคครับเราถามนิดนึงเกี่ยวกับคลัสเตอร์ที่แลบนะครับมีเครื่องกี่เครื่องครับคือเป็น standalone คือแยกกันแต่ละเครื่องหรือว่าทำเป็นคลัสเตอร์แบบมีเครื่อง master เครื่องหนึ่งแล้วก็มีเครื่องลูกไว้คอย run งานเป็นแบบ
ก็หลักๆพี่มีเซิร์ฟเวอร์เล็กๆอยู่ตัวหนึ่งแค่ไม่กี่ node ประมาณ 4-5 node แต่ว่า เราเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นเนี่ยเราตั้ง Public IP เอาไว้นะครับให้เจ้าหน้าที่ที่มอทำให้นะครับ แล้วก็ ทุกตัวก็จะต่อแลนกับเครื่อง ในแลบทุกเครื่องซึ่ง standalone แล้วก็ติด GPU
เป็นตัวไหนครับ
ก็ใช้แค่นั้นเลยตอนนี้เนี่ย
GPU
เมื่อก่อนก็ 1080 มาเรื่อยๆนะครับแล้วตัวล่าสุดก็ 2080 แล้วตัวแรกที่พี่ซื้อตอนนั้นจำได้พี่เคยถามนัดอยู่ทีหนึ่งก็ก่อนที่พี่จะซื้อ ตัวแรกที่พี่ซื้อก็ 1080 คราวนี้พอ2ปีถัดมาซื้ออีก3ตัว ก็ 1080 น่าจะเป็น gen ที่ใหม่กว่าแล้วมันเร็วกว่าตัวเดิมประมาณเท่าตัวเนาะ แล้วตอนนี้กลายเป็นว่า
ใช่
2080 เร็วกว่าไอ้เมื่อกี้อีกประมาณเกือบ
ต้องถามพี่อ้นครับเพราะว่าเขาใช้
เท่า
2080 อยู่
ใช่พี่ก็ใช้อยู่ ตอนนี้ยังมีอยู่แค่ตัวเดียวพยายาม
แต่คือที่ผมเคยลองทำ benchmark เนี่ยลอง benchmark performance ของ GROMACS เนี่ยนะครับลองอย่างเช่น vary จำนวนของ vary จำนวนของ GPU อะครับกลายเป็นว่า GPU 1ตัวเนี่ยมัน work สุดเลย เพราะมันไม่มีปัญหาคอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ขวด
ใช่ไม่มีปัญหาคอขวดใช่ครับ
ไม่มี bottleneck กลายเป็นว่าพอใช้ GPU หลายตัวเนี่ย
อืม
ช้า
bottleneck ใช่
ดังนั้นของพี่ก็แค่หนึ่งเครื่องหนึ่ง GPU จบแค่นั้นเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็ไป
อันนี้คือ work สุดแล้ว
แล้วก็ที่เหลือก็ตอนทำ benchmark ก็ไป optimize จำนวนของ thread เอา ว่าใช้กี่ thread
ครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วง demo นะครับเดี๋ยวผม
เอาสั้นๆเอาสั้นๆแล้วกันนะครับโอ้พี่ไม่คิดพี่พอพี่มาพูดเองพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะพูดยาวขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับคือจริงๆคือ2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ ปกติแล้วครับคือไม่ได้เพราะผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนที่อยู่มาถึงตอนนี้เนี่ย20 คนเนี่ยก็คงไม่มีอะไรทำหมายถึงว่าเขาก็ฟังกันต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคครับครับ
อาจจะแบบกินราดหน้าอยู่แล้วก็ฟังไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้
ก็ดีครับ
เพราะมันคือฟิลแล้วนะครับเดี๋ยวผมหยุด
ก็
record แป๊บ
มี โอเค อันนี้